และนี่คือช่อง SherlockDotomg เอ้าไม่ใช่ตัว M ที่ทุกเพศทุกวัยต่างก็ดูได้ และช่องเรามีแมปให้ทุกคนได้เล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ในแมพ Pull a Friend วันนี้เราก็จะมาทำ Challenge นั่นก็คือเล่น สอง เครื่องด้วยตัวผมคนเดียว ซึ่งได้แก่คอมแล้วก็มือถือ โดยในเกมเนี่ยต้องจับคู่กันเล่น ในคอมผมจะให้เป็นคนลาก ส่วนในมือถือผมจะให้เป็นคนนั่ง ส่วนวิธีการเล่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลย และนี่คือหน้าเข้าเกมของเรา โดยที่เราจะเข้าไปเล่นได้เนี่ย ต้องเข้าตู้ตู้นี้ก่อน เมื่อเราเข้าไปแล้วจะมี interface ขึ้นให้เราจับคู่กับใคร โดยผมมีอีกตัวหนึ่งที่ standby รอแล้วก็คือมือถืออีกเครื่องหนึ่ง โดยในเกมมันจะมีหน้า interface Set Point นะ โดยตอนนี้เราจะมีแค่ Set Point หนึ่ง เป็นจุดแรก จากนั้นผมจึงทำการกดเข้าเกม โดยที่เราจะวาร์ปมาจุดแรกของเรา และจะมีอีกคนที่เป็นคนลาก ส่วนอีกคนนึงจะเป็นคนนั่ง คนคนนั้นก็คือผมเอง
<laughs>
ถามว่าเราจะบังคับรถยังไง คนนั่งเนี่ยจะมีหน้าที่ เดี๋ยวก่อน ผมขอเลื่อนขึ้นมา ทุกคนคงจะเห็นปุ่มเบรกแล้วใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่คนนั่งสามารถทำได้อย่างเดียว ส่วนคนลากก็มีหน้าที่ควบคุมรถไม่ให้มันตกทาง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ตอนแรกมาก็เล่นครั้งแรก เราก็คุมรถไม่อยู่ ทำให้รถเราตกลงไปในอากาศ แต่เราก็เริ่มตามใหม่อย่างรวดเร็ว ตัวที่ผมเล่นคอมอยู่ให้ยืนอยู่นิ่งๆ ยืนอยู่หน้าตู้ แล้วให้อีกตัวหนึ่งเดินมา พอมาถึงแล้ว เขาก็กดเข้าได้เลย โดยไม่ต้องกลัวคนอื่นแย่ง ตาต่อมาผมพยายาม control รถ แต่มันลื่นเป็นปลาไหลเลย ดูสิ ตกไปแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่เดิมนะ แล้วก็ชนกับเพื่อน <laughs> อยู่ดีๆก็ชนกัน และตอนนี้ก็ปกติ ผมตามตูดเพื่อนไป ลงมาถึงอุปสรรคอันแรกแล้วนะ นั่นก็คือสะพานไม่ใช่บันได ตอนนี้ผมก็ลองไปอย่างช้าๆ เพื่อที่ไม่ให้เพื่อน ไม่ใช่สิ ตัวผมเองชนกับกำแพง มันเรียกว่ากำแพงหรือเปล่า น่าจะเรียกว่าราวสะพาน ตอนนี้เรามาถึงอุปสรรคตรงขวานแล้วนะ อันนี้ก็คือเราห้ามชน ถ้าเกิดชนชิ้นส่วนมันจะหลุด ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดชนไปบ่อยๆมันจะพังหรือเปล่า ส่วนอันนี้ก็คือให้เราเอารถรางให้สามารถเข้าไปในช่องนี้ได้ ซึ่งมันต้องใช้เวลานิดหน่อย หลังจากที่ผมลองมาอย่างยาวนาน ที่จริงมันก็ไม่นาน น่าจะแค่สองวิ ผมก็ลองเปลี่ยนทาง และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ช่างมันเถอะ ผมได้ลองสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือการเบรก มันช่วยให้รถเราไม่ถลายไปไกล และมันยังมีข้อดีอีก นั่นก็คือทำให้เราบังคับง่ายขึ้น ในที่สุดเราก็ถึงจุดที่เราตก แต่ตรงนี้มันเข้ายาก ผมจึงทำการหมุนเมาส์โดยใช้มือจากด้านขวาที่กดตรงมือถือเนี่ย เลื่อนมาจับเมาส์ และมือซ้ายเป็นการกดเดิน แต่พอหันหน้าจอเสร็จ ผมก็เอามือขวาจับเบรกที่มือถือ แล้วก็มือซ้ายจับคีย์บอร์ดเหมือนเดิม ฟังดูงงๆไหม ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> โอเคผ่านแล้ว อย่างที่เห็นเราได้ผ่านสะพานจิ๋วมาแล้วสองอัน และทางข้างหน้า <laughs> ไม่อยากไปเลย พอผมมาถึงเนินตรงนี้ ผมจึงทำการหันจอเพื่อให้เดินง่ายขึ้น ตอนแรกผมนึกว่าเนินตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรง พอเราขึ้นมามันเหมือนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง ผมจึงประคองให้รถรางจิ๋วของเราเนี่ยไม่ให้มันตก ต่อมาเพื่อนๆจะเห็นป้ายที่มีคำว่า stop แล้วก็ไฟด้านขวา ซึ่งเหมือนเป็นไฟจราจร สีแดงก็คือหินมาเราห้ามข้าม สีเขียวก็คือเราข้ามได้ ที่เห็นในคลิปคือผมจะข้ามตรงไฟสีเขียวพอดี และเหมือนเชือกมันตึงเกินไป ทำให้ผมล้มและรถรางผมก็ตก แต่ความจริงนะ แล้วผมจะให้ดูเครื่องที่มือถือเล่นนะ อันนี้ผมกดเบรกแล้ว แต่มันไม่รู้สิ เหมือนมันเบรกไม่อยู่ น่าจะมีปัญหาที่เน็ต ไม่ก็เซิร์ฟเวอร์ ทำให้ผมต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้น ตอนนี้เราอยู่หน้าไฟจราจร ซึ่งตอนนี้เป็นสีแดงอยู่ และสีเขียว แต่ยังมีหินตกลงมา ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน นี้เรามาถึงจุดที่เราอยู่ล่าสุดแล้ว เป็นขวานเหมือนตอนแรกที่เราเจอ แล้วเราทรงขวานก็สามารถล้มได้ด้วย ทางในตอนนี้ผมให้มือขวาผมกดเบรก นั่นก็คือกดเบรกที่มือถือ มันช่วยให้ไม่ไถลไปไกลมาก และแล้วผมก็ผ่านด่านแรก แต่จุดนี้มันยังไม่ใช่จุด checkpoint เราจึงต้องไปต่อ โอ้ย สะดุดขาตัวเอง เกมนี้มันก็บังคับลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าเราดูสองหน้าจอ ในที่นี้หมายถึงผมดูหน้าจอมือถือว่ากดเบรกอยู่หรือเปล่า แล้วผมก็หันกลับมาดูหน้าจอคอมเพื่อควบคุมรถรางไม่ให้มันตก พื้นตรงนี้มันจะเอียงสลับกัน ถ้าเราอยู่นิ่งๆมันจะไหลตกไปเลย ตรงนี้ผมว่าจะเดินไปช้าๆ แต่รถเรามันลื่น และผมก็ลืมกดเบรกด้วยตรงมือถือ แต่ในเมื่อเรามาถึงตรงนี้แล้ว เราก็ขอพักสักหน่อยแล้วกัน ผมจึงใช้ตัวเองเนี่ยเป็นที่ยึดเพื่อไม่ให้รถรางมันไถลไปไกล และเราก็ไม่ต้องกดเบรกด้วย เพราะว่าผมเมื่อยมือมาก หลังจากที่เราพักเรียบร้อย เราก็เดินลงเนิน โดยผมใช้ตัวเองยื้อเพื่อไม่ให้รถรางของเราไถลไปชนหิน และตรงข้างหน้าก็มีไฟจราจรเหมือนเดิม ผมก็ได้รอไฟจราจรจนกว่ามันจะเป็นสีเขียว ก่อนที่ผมจะเดินข้ามไป เมื่อเรามาถึงเราได้เห็นสะพานที่ไม่สามารถไปต่อได้ ส่วนวิธีการที่เราจะเปิดได้นั้นก็คือเราต้องเอารถรางของเราเข้าสีแดงและตัวเราเข้าสีฟ้า ก็จะเห็นได้ว่าสะพานมันจะค่อยๆเปิดออก เมื่อสะพานเปิดออกแล้วจะรออะไรเราก็เริ่มไปกันเลย แต่ว่าสะพานนี้มันจะพื้นมันจะสูงไม่เท่ากัน ทำให้มือขวาของผมที่กดมือถือเนี่ยต้องหยุดกด เพราะว่าถ้าเรากดเบรกเนี่ยเราจะข้ามไปไม่ได้ ผมพบปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือปัญหาใหญ่มาก พื้นมันลื่นเหมือนน้ำแข็ง มันทำให้ผมดิ่งพสุธาลงไปเลย ผมได้พบปัญหาและผมขอยกมาอย่างหนึ่งอย่างอันนี้เลย ก็คือล้อมันติดน่ะ ผมไม่รู้ว่าทำไมล้อมันหนัก เหมือนเอาเหล็กหนึ่งร้อยตันมาทับไว้ <laughs> พูดเกินไปวะเนี่ย จากนั้นผมก็ได้รีเซ็ตตัวละครเพื่อเริ่มใหม่ คราวนี้ผมระมัดระวังกว่าเดิม ผมเลื่อนกล้องไปข้างหน้า แล้วดูว่าล้อมันตรงกับช่องที่เราจะไปต่อหรือเปล่า ส่วนที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละ หลังจากที่เราล้มลุกคลุกคลานมาหลายนาที ในที่สุดมันก็เข้าล็อกจนได้ แต่ตัวผมตกลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ย ตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะยังยืนรอดหรือเปล่า แต่โชคดีที่ยังมีชิ้นส่วนที่มันยื่นออกมา และตัวผมก็สามารถกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ได้ โอเค ตอนนี้เรามายัง checkpoint สอง โดยเมื่อเราตายตรงนี้เนี่ย เราสามารถเลือกเกิด checkpoint สอง ได้เลย ไม่ต้องไปเกิดที่ checkpoint หนึ่ง แล้วก็มาเล่นใหม่ แต่ผมพูดระยะเวลาที่เราใช้ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นด้านซ้ายบน เราใช้ระยะเวลาจาก checkpoint หนึ่ง มา checkpoint สอง นั่นคือจุดที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ โดยเราใช้เวลาไปทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงกับ ยี่สิบเอ็ด นาที หลังจากที่เรามาถึง checkpoint สอง แล้ว พื้นที่ที่เราเดินต่อไปก็จะเป็นหิมะ และเหมือนเดิม ผมให้มือถืออีกเครื่องหนึ่งกดเบรกอยู่ ตรงนี้เป็นทางปกตินะ แต่เมื่อผมขยับนิดเดียว รถมันก็โค้งแบบนี้เลย มันเป็นทางแคบด้วย ในตอนที่เราเกิดใหม่เนี่ย เราสามารถเลือก checkpoint ได้เลย อย่างผมเลือก checkpoint สอง หรือ checkpoint สอง มันก็จะเกิดตรงที่ checkpoint สอง ที่เราเพิ่งมาแต่เมื่อกี้ มาตรงนี้ทางเจ้ามหาของเรา ผมเลือกที่จะให้อีกตัวหนึ่งกดเบรก และมันก็ได้ผล ที่ผมกังวลก็มีอยู่เรื่องเดียว ก็คือมือด้านขวาผมจะกดไม่โดนปุ่มเบรก ผมลากมาตรงถึงซุ้ม อันนี้เรียกว่าซุ้มหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมันมีสองเส้นทางนะ แต่ในคลิปผมเลือกเป็นเส้นทางซ้าย เพราะว่ามันดูไปง่ายกว่า แต่ผมคลิกผิด เพราะว่าเส้นทางมันแคบมาก การที่เราจะคุมเส้นทางแคบๆแบบนี้มันยากมาก ถ้าเลือกใหม่ผมขอเลือกเป็นเส้นทางที่มันกว้างแต่มันโค้งดีกว่า อย่างเช่นเส้นทางด้านขวาที่เราจะไปในตาต่อไป อย่างที่เราเห็นในตอนนี้ตัวหนามที่เป็นสีน้ำเงินมันสามารถทำ damage ได้ทั้งเราแล้วก็รกราง เราต้องควบคุมไม่ให้มันโดนนะ ซึ่งมือขวาของผมที่กดหน้าจอมือถืออยู่ก็ไม่มีปัญหา เราใช้แค่ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการเดินแล้วก็กดเบรกแค่นั้นเลย เวลาเราจะเลื่อนเมาส์เราก็เอามือข้างใดข้างหนึ่งมาเลื่อน แต่ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีทางที่เหมือนปกตินะ แต่ผมว่ามันไม่ปกติเพราะมันเป็นทางเล็กแล้วก็เอียงลงด้วย พื้นก็ลื่นรกรางก็หนัก มันก็เลยทำให้ผมตกอีกรอบหนึ่ง ระบบฟิสิกส์ยอดเยี่ยมจริงๆเลย พอผมเกิดมาผมก็ได้ลองทำด่านนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นด่านที่ผมทำนานที่สุดในทุก checkpoint เพราะว่าบางทีเนี่ยล้อมันก็ติด แล้วก็ผมก็ตกระหว่างทาง แต่มันมีอยู่ตาหนึ่งนะที่มันเป็นปัญหา นั่นก็คือมันไม่ save อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันไม่ save ในการ save ได้เนี่ยหรือว่าการเกิด save point หนึ่งได้เนี่ยทั้งสองตัวทั้งคนลากและคนนั่งรกรางเนี่ยต้องมี save point ที่เท่ากันเช่นถ้าตัวนี้มี save point สองอีกตัวก็ต้องมี save point สองแต่ถ้าอีกตัวมี save point หนึ่งเราก็จะสามารถแค่ warp ไป save point หนึ่งได้หรือ warp ไป save point คนที่ต่ำที่สุดก็หมายความว่าผมต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นถามว่าทำไมต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเพราะอีกตัวผมมัน bug แล้วก็ไม่ save save point สองให้เหมือนอีกตัวมันมี save point หนึ่งอีกตัวมี save point สองจบเลยชีวิตต้องเล่นใหม่แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนนี้หัวเริ่มอุ่นๆแล้วไม่ไหวแล้วนะอันนี้ผมล้อเล่นเฉยๆหลังจากที่ผ่านมรสุมมาหลายครั้งในที่สุดผมก็ผ่านจนได้เราใกล้จะถึงแล้วไม่ใช่ตรง save point นะแต่ตรงเป็นสะพานข้างล่างอีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้วแต่ผมดันมาติดตรงนี้ซะก่อนอันนี้เราต้องค่อยๆไปหนามทิ่มรถผมแรงมากตอนนี้ยังคงสภาพดีอยู่ไหมเนี่ยอันนี้ผมค่อยๆไปนะแต่มันก็ยังโดนหนามอยู่ดีถ้าเราโดนหนามนี่ตัวเราจะล้มด้วยและในที่สุดเราก็มาถึงนะตรงสะพานวิธีเดิมเลยรกรางเข้าสีแดงส่วนตัวเราเข้าสีฟ้าเห็นไหมยังพูดไม่ทันไรเราก็ตกอีกแล้วอันนี้เราห้อยต่องแต่งอยู่ข้างบนเลยนะแล้วก็หาทางขึ้นไม่ได้เพราะปกติมันจะมีเนินออกมาแต่นี่ผมพยายามโยกซ้ายโยกขวาแต่มันก็ยังไม่ขึ้นตอนนี้ผมปล่อยเบรกที่กดบนมือถือแล้วแต่มันก็ยังไม่ขยับดังนั้นเราจึงต้องใช้คำเดิมนั่นก็คือเริ่มใหม่ใช้คำนี้ได้เปลืองมาก Yeah ในที่สุดเราก็กลับมาถึงสะพานนะหลังจากที่เล่นไปหลายตามากตรงนี้มีไฟจราจรตอนนี้ผมจะรอเป็นสีเขียวก่อนแล้วค่อยข้ามไปโอเคแหละตอนนี้ข้ามได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเจ้าเก่าเจ้าเดิมเดี๋ยวผมขอดันให้มันตรงก่อนเราต้องใช้เทคนิคนิดนึงมือขวาผมยังไม่เป็นไรนะแต่มือซ้ายนี่ทำงานหนักมากต้องกดเดินเนี่ยกดเดินอย่างเดียวเลยมือขวากดเบรกอย่างเดียวนั่งสบายเลยหลังจากที่เราหมกมุ่นกับรกรางอยู่นานเราก็ทำได้สักทีตอนนี้ผมจะไปอย่างช้าๆนะมือซ้ายเนี่ยผมกดอยู่ตอนนี้ผมน่าจะหันไม่ได้อ้าวหันได้อันนี้ผมจะไปอย่างช้าๆนะผมเห็นทางข้างหน้ามันเป็นเหมือนทางที่จะเราจะพร้อมตกตลอดเวลาพูดไม่ทันขาดคำโดนรกรานตัวเองชนซะแล้วเอาเป็นว่าในที่สุดเราก็ผ่านมาได้และนั่นข้างหน้าเป็น checkpoint สามของเราเรามาถึง checkpoint สามได้แล้วไหนจะพูดอะไรหน่อยไหมเก่งมากเลยเก่งมากเลย ตอนนี้ผมคุยกับตัวเองนะครับ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆ เดี๋ยวขอ time stop ก่อน เราใช้เวลาจาก checkpoint สอง มา checkpoint สาม เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ถือว่านานกว่าตอนแรกเยอะเลย อาจจะติดตรงที่เราบั๊กไง บั๊กมันไม่ save checkpoint ให้ แต่ก็ไม่เป็นไร มาดูทางไปต่อ อันนี้เราต้องใช้รกรางชน เหมือนเสียงเลโก้เลย เสียงล้มของประตูเนี่ย หลังจากที่เราผ่านถ้ำเล็กๆมา ภูมิทัศน์ก็ยังเป็นหิมะเหมือนเดิม หรืออาจจะพูดว่าหลังจากที่ผ่าน checkpoint สาม มารอบตัวเราก็ยังคงเป็นหิมะเหมือนเดิม โดยมาถึงตรงนี้เราก็เจอกับรางเลย ผมจึงได้ใช้มือซ้ายเนี่ยหมุนหน้าจอ แต่ตรงนี้มันจะไปเร็วหน่อย เพราะว่ามือขวาผมลืมกดเบรกในตอนแรก ทำให้หัวผมไถลไปกับรางเลย แล้วโดนรกทับ ถ้าจะขนาดนี้ใช้ตัวผมแทงล้อรกรางก็ได้นะ พอผมมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะมีสองทาง ทางด้านซ้ายมันเป็นทางโล่งๆ ทางด้านขวามันจะเป็นอุโมงค์เข้าไป อย่างที่เห็นผมเข้าไปทางด้านขวาก่อน เราจะเห็นว่ามันจะมีทางลงไปไกลมาก แล้วก็ทางมันแคบด้วย ว่าทางแคบก็ยากแล้วนะ อันนี้ลงไปอีก บางทีเราเบรกไม่ค่อยอยู่ด้วย สุดท้ายผมก็มาติดแหงกอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่มีทางกระโดดด้วยนะ และทุกคนก็รู้กันดีว่าผมจะทำอะไรต่อ ผมได้ตกแล้วเกิดใหม่มาหลายรอบ คราวนี้จะลองไปทางด้านซ้ายบ้าง ทางด้านซ้ายนี่ดูเป็นทางที่มีปริศนามาก พอผมโผล่มามันก็เจอกับรางแล้ว เหมือนว่าทางข้างหน้าเราจะต้องใช้รกรางของเรา ทางยักษ์รกรางตรงนี้เนี่ยจะลำบากมาก ผมพยายามยักรกรางเข้า แล้วก็พยายามเลื่อนรกรางให้มันตรงกับราง โดยมือขวาผมจะกดเบรกไว้ แล้วผมให้ตัวผมดันรถรางให้ตรงกับราง อาจเป็นเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเอียงด้วย มันทำให้ยากคูณสองเข้าไปอีก หรือว่ามันจะชนข้างหน้า แต่มันตกลงข้างล่าง ผมได้ลองวิธีหยุดรถ โดยที่ผมเดินไปข้างหน้าช้าๆ แล้วก็ให้รถรางขยับเข้ามา โดยใช้ตัวผมเบรก ในส่วนของอันนี้เราจะต้องขึ้นเนินนะ แต่เนื่องจากความเร็วรถไม่พอ ผมจึงถอยกลับไปตั้งหลักใหม่ มาดูซิว่าตานี้จะได้หรือเปล่า เราต้องเล็งช่องให้ตรงนะ อันนี้ผมติด ก็เลยต้องถอยกลับไปอีกรอบ และผมก็กลับตัวไปตั้งหลักก่อนที่จะพุ่งด้วยความเร็วสูงสุด รกรางเราส่ายเป็นงูเลย แต่ผมใช้ความสามารถเฉพาะตัว อันนี้มันเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวได้เปล่าเนี่ย ในการกะระยะยังพูดไม่จบเลย ล้มซะแล้ว จะเห็นว่าข้างหน้ามันเป็นไฟจราจร พอไฟเขียวผมก็รีบข้ามมาเลย แต่ดูนี่ ผมว่าผมเดินตรงๆนะ แต่มันโค้ง พื้นมันโค้งหรือเปล่าเนี่ย มันก็ไม่โค้งนะ ซวยแล้ว ตาต่อมา ตอนนี้ผมก็เริ่มชินแล้วแหละ เหมือนว่าที่ผมเล่นสองเครื่องเนี่ย มันเหมือนว่าผมเล่นเครื่องเดียวเลย นี่คงจะเป็นความรู้สึกชินสินะ แต่ว่าเราไม่ชินไม่ได้ เพราะเราเล่นมาเป็นหลายชั่วโมงแล้วแหละ จากนั้นผมก็ได้เห็นเนินที่มันเป็นทางลึกมาก โดยแผนการที่ผมวางไว้เนี่ย ผมจะลงไปอย่างช้าๆนะ และใช้ตัวผมดัง แต่ไปไม่ถึงเท่าไหร่ รกรางผมก็ดังไปก่อนหน้าผมซะแล้ว นี่มันรกรางใจร้อน มันทำให้ผมติดแหงกอยู่กับแท่งแหลมๆตรงนี้ ในที่สุดผมก็หลุดออกจากมันมาจนได้ แต่ผมเจอกับปัญหาใหม่ นั่นก็คือรกรางผมมันนอนตะแคงแบบนี้ ง่วงนอนหรือเปล่า ถ้าเกิดง่วงก็ไปนอนนะ ผมได้ลองใช้วิธีต่างๆ ที่พยายามพลิกด้วยไม้ เพราะว่าถ้าผมไม่พลิกมันขึ้นมา มันจะขึ้นเนินตรงนี้ไม่ได้ ครั้งต่อมาผมเล็งรถให้มันอยู่ตรงกลางนะ เพื่อไม่ให้ชนกับสิ่งกีดขวาง เมื่อจากตรงแล้วผมก็พร้อมไปได้เลย อันนี้ผมกดเบรกไปด้วยเพื่อไม่ให้รถไปเร็วเกินไป ผลปรากฏว่าเราตกลงตรงกลางพอดีเลย นั่นคือเรื่องที่ดีมาก เดินมาเรื่อยๆผมก็เจอกับไฟจราจรที่มีตั้งสองอันเลย พอเราเดินข้ามมาแล้วเราก็จะเจอกับ checkpoint สี่ ซึ่งผมใช้เวลาไปทั้งสิ้น สี่สิบสอง นาที ไม่นานหลังจากนั้นผมก็ได้ไปต่อ โดยค้นพบว่าทางข้างหน้ามันเหมือนทางแต่เมื่อกี้เลยแต่มันแคบ ก็ใช้วิธีเดิมในการไปนะ แล้วเราก็เจอรางอีกแล้ว ขณะที่ผมกำลังพารกรางเข้าราง ผมก็ได้ตกลงมา ก็เลยต้องกดเริ่มใหม่ มันไม่มีทางขึ้น หลังจากนั้นทุกคนก็รู้ดี ผมได้ลองใหม่หลายรอบ จนมาถึงตานี้นะ ที่ผมสามารถทำได้ ผมก็ได้ลองไปแบบช้าๆนะ แต่ทางข้างหน้ามันไม่ค่อยมีอะไร เป็นเนินขึ้นเหมือนเดิม พอขึ้นเนินมาเราก็จะเจอกับไฟจราจรที่เส้นทางนี้ให้เราเบี่ยงซ้ายไป จะเจอกับเนินแล้วก็ทางรถไฟ แต่อันนี้เนินไม่เอียงมาก เดี๋ยวตรงนี้ผมขอหันก่อน เพราะว่าถ้าเราหันไปทางด้านหลัง เราจะดูล้อว่ามันตรงกับรางได้หรือเปล่า ตรงนี้เสียงหายไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าผมไม่ได้พูด และเมื่อเราผ่านสะพานมาแล้ว เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆ โดยทางต่อไปเนี่ยจะเป็นทางที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เป็นทางปกติ และจะมีจราจรเหมือนเดิม ทำไมเขาชอบใส่จราจรมาเนี่ย เขาน่าจะชอบนะ เลยใส่มาเยอะ หลังจากที่ผมข้ามไฟจราจรมาก็เจอกับสะพาน และก็เจอกับผนัง ซึ่งเราสามารถใช้รกรางของเราชนได้ เมื่อเราออกมาจากทางเมื่อกี้เราก็เจอกับราง ออกจากรางเราก็จะเจอกับเส้นทางเล็ก ซึ่งนั่นทำให้ผมตก ตอนนี้ผมได้ทำการพักก่อนที่จะมาเล่นอีกครั้งในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ซึ่งผมได้ผ่านจุดล่าสุดที่ผมตกผ่านสะพาน แล้วก็ผ่านไฟจราจร จากนั้นผมก็ได้ลงเนินข้ามราง เดี๋ยวขอพักหายใจก่อน ต่อมาเราก็จะเจอกับเป็นเนินเล็กๆ อันนี้ผมเอาตัวขึ้นไปข้างบน อันนี้ไม่ยากแต่มาสะดุดตรงนี้แหละ เราก็มาเรื่อยๆตรงเจอกับราง ทางสุดท้ายของรางเนี่ย เราจะเจอกับหนาม แต่ผมจะไม่เสี่ยงชนเลยกดเบรกไว้ และตอนนี้ผมจะเดินไปอย่างช้าๆนะ ค่อยๆขยับไป และเมื่อผมหันเมาส์ผมก็เห็นกับนี่ มันคือที่สิ้นสุดของเราแล้วใช่ไหม ของ World หนึ่ง ที่สุดเราก็ผ่าน World หนึ่งไปที่เรียบร้อย และได้รู้ว่า World หนึ่งเนี่ยมี ห้า checkpoint สำหรับใครที่อยากจะมากับเพื่อน หรือว่าใครที่อยากเล่นสนุกๆ อาจจะต้องเล่นที่ checkpoint แรกๆ ส่วน checkpoint หลังๆเนี่ยมันจะเริ่มจริงจังแล้ว และมันก็จะมีปัญหาจุกจิก ทำให้เราหัวอุ่นๆได้ ถ้ามาด้วยกันเนี่ยอาจจะต้องเปิดไมค์สำหรับใครที่จะมาถึง checkpoint ท้ายๆนะ เพราะว่ามันต้องใช้ความสามัคคีอย่างมากเลย เท่าที่ผมได้ลองเล่น สอง เครื่องนะ แรกๆมันก็ยากนิดหนึ่งอะ แต่ตอนท้ายๆมันเหมือนเริ่มชินแล้ว เหมือนเราเล่นเครื่องเดียวน่ะ อาจเป็นเพราะมือขวาผมแค่กดเบสอย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวนะ ผมลืมสรุปเวลา เราใช้เวลาจาก checkpoint สี่ มา checkpoint ห้า แปดสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที พอเรารวมทั้งหมดผมใช้เวลาเล่นเกมนี้ไป สี่จุดเจ็ดแปด ชั่วโมง ผมให้ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะ นั่นคือทั้งหมดที่เราเล่นไป สำหรับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย